ก็ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับ Tango Channel กันนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาเดิน มาดูวิธีการเดิน คิ้วนิ้วใส่กระจกติดตายครับ กับที่ช่องเหล็กนะครับ ช่องไอ้โครงเหล็กนะครับ แบบนี้นะครับโครงเหล็กสไตล์โมเดิร์นกันนะครับว่า จะไปดูกันนะครับว่าเราจะทำแบบไหนนะครับทำอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็ขอคนละหนึ่ง subscribe นะครับ ช่วยกัน subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปเลยนะครับ ดูนิ้วเรานะครับ เราก็จะมาเดินแบบนี้นะครับ ที่ขอบเหล็กกันนะครับ rivet ก่อนนะครับ เราใช้จอดแล้วก็ยิงลูกยิง rivet เอานะครับ ตรงนี้ นี่ครับ เราก็มาดูปริมาณห่างของช่องนะครับ ของคิ้วนะครับ ตรงนี้เราก็จะให้ห่างอยู่ประมาณสัก เซนหนึ่งนะครับเกือบเกือบเซนหนึ่ง ข้างก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะมาเดินคิ้วตัวกลางนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้เราจะเดินที่หลังนะครับ เราจะเดินคิ้วตัวข้างนี้ก่อน แบบนี้ครับสองข้างนะครับ เราก็จะเดินแบบนี้ทั้งสองข้างก่อนนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งช่องนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ ดูนะครับว่ามันสวยยังไงนะครับ เราวัดเสร็จแล้วเราก็มายิง ตัวบนนะครับ นี่นะครับ เราก็มายิงด้านบนฝางบนนะครับ เราก็จะทำแบบนี้ไปทั้งหมดห้าช่องเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นกระจกบานใหญ่นะครับ สไตล์โมเดิร์นนะครับ ตรงนั้นนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการเดินคิ้วนิ้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ ทั้งหมดทุกช่องแล้วนะครับ กับบานติดตายนะครับ โครงเหล็กนะครับ บานติดตายตรงนี้ก็ เดินเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้ใส่กระจกกันนะครับ ใส่กระจกเราก็มาเอาไม้นะครับ เอาไม้แบบนี้นะก็เศษไม้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาลอง ลองที่ร่องนะครับ มันก็จะเป็นร่องแบบนี้นะครับ เราลองไว้เพื่อที่จะไม่ให้มันโดน เราวางกระจกแล้วมันจะไม่โดนลูกยิงนะครับ ตรงนี้ ก็ตอนนี้นะครับเห็นไหมครับ เราใส่กระจกมาแล้วนะครับ เป็นช่องนะครับ เราใส่กระจกมาแล้วก็วางบนไม้นะครับเทบนไม้เสร็จแล้วเราก็มาตบคิ้วข้างนะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ เรามาตบคิ้วข้างเอา นี่ เราก็จะตบแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ เพื่อล็อกมันอยู่นะครับ แล้วเราก็จะมาตบตัวล่างกับตัวบนแบบนี้นะครับ ตัวบนกับตัวล่าง แล้วก็ก่อนที่ตบเสร็จแล้วเราถึงจะมายัดยางอัดยางนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยหนึ่งช่องอย่างนี้นะครับตอนนี้นะครับ เราก็ได้ทำการตบคิ้วตัวล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็น สี่สิบห้าองศานะครับ เป็นฉากแบบนี้นะครับ มันก็จะเข้ามุมแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นอะไรที่ว่าสวยงามเลยครับ เสร็จแล้วเราก็มา ขั้นตอนต่อไปเราก็มาอัด เหน็บยางไว้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะอัดยางนะครับเราเหน็บไว้ก่อนตรงนั้นนะครับ ก็นี่นะครับนี่เราก็ได้ทำการอัดยางแล้วนะครับ นี่นะครับเราก็จะอัดตรงมุมเราก็ต้องตัดให้ได้มุมพอดีนะครับ ตรงนั้นนะครับ ตรงมุมนะครับเห็นไหมครับ ทีนี้นะครับเราก็ ตอนนี้ยางเราก็เดินไว้ก่อนนะครับทีนี้เราก็มาอัดแบบนี้นะครับรีดเข้าไปในร่องนะครับ เห็นไหมครับเราก็จะรีดเข้าไปในร่องแบบนี้ถ้ามันเปิดหน่อยเราก็เอาใช้น้ำยาเช็ดกระจกนะครับเราก็เอายัดเข้าไป น้ำยาเช็ดกระจกฉีดนะครับ อันนี้นะครับเรา ก็อัดเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราก็จะมารีดยางให้เข้ากับ ขอบให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะเก็บงานแบบนี้นะครับ รีดขอบให้เข้าให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งสี่ด้านเลยนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ก็เป็นการ ติดกระจก บานเปื่อยนะครับ คิ้วนิ้วครับตรงนี้นะครับ ครับก็เป็นยังไงบ้างครับกับวิธีการเดินคิ้วนิ้วนะครับกระจกติดตายนะครับบานตายนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ